น้องตันว่าไงกาแฟเราได้ยัง กาแฟเรามายังจากพี่เจ้า อ่าเลี้ยงเลยนะครับอ่านี่ครับ แก๊งมอไซค์นี้กาแฟฟรีนะครับผม นี่กาแฟฟรีนะครับวันนี้ ใช่ครับ กาแฟฟรีจากพี่เจ้าอเมริกานะครับ
เป็นทัวร์แรกเลยใช่ไหม
ฟรีนะครับวันนี้
ทัวร์แรกเลยที่โชคดีเนาะ
ทัวร์แรกทัวร์แรก
<laughs> ทัวร์
ได้เลยนะครับกาแฟได้ทุกอย่างนะครับ
คลิปแรก
ทริปแรกเลยทริปแรกเลยนะครับ มิก <laughs> มิกมิก <laughs> เอ้ยผมเคยเห็นรถใหญ่วะมิกเขาเนี่ย
บิ๊กไบค์แบบเลยเคยมา
อืมนะครับ วันนี้ นะครับมีทัวร์บิ๊กไบค์นะครับมาให้กำลังใจนะครับ
นะครับกาแฟฟรีครับกาแฟฟรี
ออม ป๋ามีป๋าเลี้ยงด้วยมีป๋าเลี้ยงด้วย <coughs> หัวหน้าแก๊งหัวหน้า ไหว้พระเก้าวัดนะครับไหว้พระเก้าวัด
พี่เคยมาแล้วใช่ไหมครับ ว่าจำหน้าได้เหรอ
มารอบหนึ่งแล้ว <laughs>
เรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว แต่คันงามๆครับ
โอ้เป็นแต่คันงามๆเนาะนี่เอาไว้จะกกอกจะคันแน่นี่เนาะ
เอาไปร้านกาแฟจะคันนะครับ
ไว้ร้านกาแฟจะคันแน่นี่ เต็มร้านนะครับตัวแรก
ตัวนี้ใช่ Wi-Fi พี่กีไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ
รหัสมันหายไป
อ๋อ ห้าจี เนี่ยมันไม่ใช้ไม่ได้
อ๋อ
มันจะเป็นเฉพาะตัวนั่นนะครับ
มันไม่มี
Coffee ใช่ Coffee
ไม่มีอินเทอร์เน็ต
ตัวนี้นะใช้ได้อยู่
เดี๋ยวครับบรรยากาศ
ใช่
ไม่ขึ้นอินเทอร์เน็ตเลย ที่
เอ๊ะไฟดับอีกบ่กระตุกอีกบ่
สายเบือนสายเบือน
เดี๋ยวผมเช็คให้เนาะ
ครับ
นี่นะครับ
หรือว่าหลายเครื่องเกิน
สงสัย
สงสัยไม่ทันเขาแล้ว
ไม่อยู่นะครับกล้วยกินฟรีได้นะครับกล้วยกินฟรีเด้อกินได้เด้อเด้อกล้วย
สัญญาณไม่มีนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ
อืม
ดูครับมาถูกช่วงเลยครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ
Why?
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก
จำได้ยกเคยมาหรอวะ
เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ทีนี้จะไป เออในกันไหว้พระเก้าวัด
ทริปไหว้พระเก้าวัดนะครับ อืม เต็มร้านเลยนะครับวันนี้ เต็มร้านเลย
ไม่ยาก เดือนละครั้ง
เต็มร้านเลยนะครับ คลิปนี้ครับห้านาทีนะครับ
เป็นเป็นกิจกรรมเป็นเลยเป็นในลักษณะ
ห้านาทีเนาะ
คือบางที อย่างไงนี่กับแบบจะไปวนทำบุญเก้าวัด
ทริปทำบุญเก้าวัดเก้าวัดนะครับนี่
ครับแล้วก็วันที่ประมาณวันที่สิบเอ็ด ประมาณที่สิบเอ็ดเนี่ยจะไปทำกิจกรรมไอ้ ไอ้บริจาคสิ่งของให้โรงเรียน นี่ครับอาทิตย์หน้า บ้านคนบุตร จะมีอุปกรณ์เครื่องเขียนของโรงเรียนแล้วก็ ก็ไป
จากกกอกเนาะก็คนมาก็ได้พักไปก่อน
เสื้อผ้า ถ้ามัน มากก็ให้ชาวบ้านด้วย
นี่ครับ ข้ามหน้าบ้านลุงพลพอดีเลยนะครับ ครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้